แต่เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วนะครับ คนบนเรือนะครับ ฟ้อนสนุกกันใหญ่นะครับ เบิ่ง โอ้โห สุดยอด โอ้ สุดยอดมากๆ นะครับ ยังคงหลั่งไหลกันลงมาเรื่อยๆ สุดยอด เบิ่งฟ้อนกันยกใหญ่ โอ้โห โอ้ แบบนี้กะมีความสุขกันยกใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เวลาเรือวิ่งผ่านสะพานพุทธ ทำเอาต่างชาติร้องสนั่นนะครับ เฟิร์สเด้อนะครับ ลำนี้เป็น Wonderful First นะครับ เป็นเรือขนาดใหญ่ สวยงาม โอ้โห เบิ่งครับ ครับ แต่ บนสะพานร้องโดกันใหญ่ Welcome to Thailand สวยงามมากๆ โอ้โห
อยู่ๆ นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่สะพานพุทธยอดฟ้านะครับ จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆ ได้รับชมนำกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อค่ำคืนของวันจันทร์เด้อนะครับ วันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ขณะนี้เวลาใกล้จะ 3 ทุ่มแล้วล่ะนะครับ พอดีสะพานพุทธยอดฟ้าก็ไกลกับที่บ่าวกิแหล่งพัก ก็เลยมาดึกนะครับ ก็ตั้งใจจะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ได้รับชมนำกันนะครับ ค่ำคืนของวันจันทร์นะครับ เป็นแบบนี้เด้อนะครับ สะพานก็เต็มไปด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวอะครับ หลายชาติมากๆ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มๆ สาวๆ ด้วยนะครับ และก็เป็นชาวมุสลิมนะครับ หรือว่าอินโดนีเซียนะครับ ที่มาถ่ายรูปคู่กับสะพานนะครับ สำคัญบ่าวกิแหล่งจะมาอัปเดตเรือดินเนอร์ เวลาวิ่งผ่านสะพานพุทธ หรือว่าแล่นผ่านสะพานพุทธนะครับ จะได้เห็นความสวยความงาม ความสีทองเหลืองอร่ามของเรือแต่ละลำนะครับ ลำนี้กะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปที่ น่าจะไปที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ คนเต็มอยู่นะครับ เบิ่ง ป๊าด เรือลำนี้สวยงามนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวกะเต็มสะพานเด้อนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งจะมาอัปเดตเรือดินเนอร์ให้พี่ๆรับชมนำกันนะครับ เบิ่งมุ่งหน้าลงมาหลายลำนะครับ เวลาช่วงประมาณนี้ เพิ่นจะขากลับหลังจากไปเที่ยวสะพานพระราม 8 มานะครับ นักท่องเที่ยวไปล่องเรือดินเนอร์มาก็สิกลับคืนสู่ไอคอนสยามหรือว่าเอเชียทีคนะครับ ท่าเรือแต่ละท่านะครับ เฮามาสังเกตนำกันนะครับ ว่านักท่องเที่ยวจะคึกคักขนาดใดนะครับ เบิ่งคนบนเรือนะครับ ป๊าด สุดยอด เบิ่งฟ้อนกันยกใหญ่ โอ้โห โอ้ แบบนี้ก็มีความสุขกันยกใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง เวลาเรือวิ่งผ่านสะพานพุทธ ทำเอาต่างชาติร้องสนั่นนะครับ ร้องสนั่นบนเรือมองขึ้นไปนะครับ ก็เห็นมาหลายลำมากๆ นั่นคือพระปรางวัดอรุณยามค่ำคืนสูงเด่นนะครับ มองไปเห็นแสงสีทองเหลืองอร่ามงดงาม แสงไฟกระทบกับสายน้ำกะเรืองแสงมาถึงจุดนี้เลยนะครับ พระปรางวัดอรุณสวยงามตลอดกาลนะครับ ลงมาอีกแล้วนะครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซส สำหรับค่ำคืนนะครับ บนสะพานลอยก็เต็มไปด้วยวัยรุ่นหนุ่มสาวครับ นักท่องเที่ยวก็มีหลายนะครับ เบิ่ง อ๋อ แต่วันนี้นะครับ วันนี้เต็มเลยนะครับ อันนี้คือสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ยามค่ำคืน คนหลายหลายนะครับ อยากให้พี่ๆมาสัมผัสบรรยากาศจริงนำกันนะครับ โอ้โห ลงมาอีกแล้ว นั่นคือเจ้าพระยาปรินเซส และกะเดอะออปูเลนต์นะครับ สองลำเลยนะครับ ต่อแถวกันลงมา เฮาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะคึกคักขนาดใดลำนี้นะครับ ยับเข้าใกล้มาเรื่อยๆนะครับ ลุ้นนำกันนะครับ ชาวต่างชาติจะร้องโรถูกใจบ่นะครับ เบิ่ง ป๊าด แต่เจ้าพระยาปรินเซสลำนี้เข้ามาแบบอารมณ์แบบเงียบๆชิลๆนะครับ ยังบ่เร่งร้อนนะครับ เบิ่งเข้ามาแล้ว แสงสีทอง วันนี้ก็บ่าวกิแหล่งนำบรรยากาศบนเรือให้ได้รับชมนำกันนะครับ เบิ่ง ป๊าด สวยงามจริงๆนะครับ เฮามารอชม The Opulence นำกันต่อนะครับ ว้าว เข้ามาเรื่อยๆ ลุ้นกันนะครับ ว่าลำนี้จะเข้ามาแบบไหน The Opulence ลำใหญ่มาก สองอย่างนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ The Opulence ก็จะเป็น Grand Full First น่าจะเป็น Grand Full First เด้อ ไฟสีชมพูนะครับ เพราะว่า The Opulence จะสูงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ลำนี้เป็น Grand Full First นะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ มาเบิ่งความสวยงามบนข้างบนเรือว่าจะสวยงามขนาดใดนะครับ เบิ่ง อ๋อ เติมมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ลำใหญ่มาก ลำใหญ่ สวยงาม ตระการตา เปิดไฟขึ้นมา Wonderful First เด้อนะครับ ลำนี้เป็น Wonderful First นะครับ เป็นเรือขนาดใหญ่ สวยงาม โอ้โห เบิ่งครับ ครับ เต บนสะพานร้องโดกันใหญ่ Welcome to Thailand สวยงามมากๆ โอ้โห สำหรับลำนี้นะครับพี่น้อง มาแบบส่งเสียงเด้อ ไม่เงียบนะครับ เปิดเพลงมา ว้าว สวยงามนะครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ เบิ่ง ป๊าด สุดยอดจริงๆ นะครับ เจ้าพระยาปรินเซสผ่านไปนะครับ คนบนสะพานร้องยกใหญ่ เต็มหมดเลยนะครับ ตรงสะพาน มองขึ้นไปอะครับพี่น้อง น่าจะใกล้จะหมดแล้วล่ะ สำหรับเรือแต่ละลำที่มา ว้าว เมื่อลำนี้ผ่านมา สุดยอดมากๆ นะครับพี่น้อง ส่งเสียงโห่ร้องกันใหญ่เลย สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสเข้ามาตรงกลางนะครับ เบิ่ง ว้าว เจ้าพระยาปรินเซส แบงคอก สวยงาม มีดาดฟ้าด้วย สุดยอดจริงๆ นะครับ ก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆ นะครับ มองขึ้นไปไกลๆ ก็จะเห็นนะครับ เบิ่งครับ ป๊าดเตอ ลำนี้ก็เป็นสมายริเวอร์ไซด์นะครับ เบิ่ง โอ้โห สวยงามนะครับ อ๋อ ลำนี้เป็นไวท์ออคิดเด้อนะครับพี่น้อง เรือสามชั้นสวยงาม คนโบกมือใส่กับ โอ้โห ร้องโลกันใหญ่นะครับพี่น้อง เมื่อเรือเข้าไปแบบนี้ สุดยอดความสวยความงาม เบิ่ง ป๊าดเตอ สุดยอดมากๆ ความ Amazing ของเมืองไทยนะครับ ไวท์ออคิดเข้าไปนะครับพี่น้อง วันนี้น้ำขึ้นไม่เยอะนะครับ เรือลอดได้สบายสบายสำหรับสะพานพุทธนะครับ คนกะเต็มสะพานนะครับพี่น้อง เบิ่งทางนั้น ยังคงมาเยอะนะครับ
700 ชั่วโมง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วซะ
บัดมันครบชั่วโมงแล้ว สิให้มันตั้งค่าให้
ได้อยู่
เป็นได้
ได้อยู่ ได้อยู่
สิไปฉลองกัน
มาเรื่อยๆ ครับพี่ๆ ทุกท่าน นี่คือเจ้าพระยาปรินเซสอีกหนึ่งลำเด้อนะครับ เบิ่ง ป๊าด แต่เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วนะครับ คนบนเรือนะครับ ฟ้อนสนุกกันใหญ่นะครับ เบิ่ง โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆ นะครับ ยังคงหลั่งไหลกันลงมาเรื่อยๆ ว้าว เบิ่งครับพี่ๆ ทุกท่าน มาอีกหนึ่งลำนะครับ นี่คือไวท์ออคิดอีกหนึ่งลำนะครับ คนเต็มนะครับ ไวท์ออคิดเป็นเรือสามชั้นนะครับ ป๊าด สวยงาม สวยงามนะครับ เบิ่ง ป๊าด สุดยอดมากๆ นะครับ ว้าว ร้องโลกันใหญ่เลยนะครับ สุดยอด สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ค่ำคืนนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งกะพาพี่ๆ มารับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปกะอย่าลืมนะครับ พี่ๆ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งในการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ